สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by บุตรนะคะ นี่บุตรก็ไม่ได้แชร์สูตรทาง YouTube มานานเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะบุตรอยากจะมาแชร์สูตรนี้นะคะ อร่อยมากนะคะ เป็นเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยเบอร์เกอร์เนาะตัวไส้จะเป็นเนื้อสัตว์ แล้วเขามีการเติม fat เข้าไปมากมายนะคะ ปรุงรสด้วยไม่ดีต่อสุขภาพเลย นอกจากนี้ตัวเนื้อสัตว์เองเนี่ยนะคะ ก็เป็นเนื้อสัตว์ที่อาจจะมีฮอร์โมนหรือว่ายาปฏิชีวนะค่ะ ตัวขนมปังค่ะก็จะเป็นกลูเตนนะคะ ย่อยยากมากๆ แล้วทำให้เกิดการอักเสบได้ ทีนี้เนี่ยลูกบุตรชอบเบอร์เกอร์มากๆเลยค่ะ แล้วบุตรก็เลยทำสูตรนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่ย่อยง่ายดีต่อสุขภาพค่ะ ง่ายมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หั่นผักให้เป็นเล็กๆนะคะ ไปผัดน้ำหรือว่านำไปนึ่งให้นิ่มค่ะ พอนิ่มแล้วเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่ไข่สองฟองค่ะ ถ้าเกิดเป็น vegan ใช้ผงแฟลกซ์นะผสมน้ำสามช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสด้วยสมุนไพร บุตรเอาง่ายเลยค่ะ ใช้ผงปรุงของ Nice Seasoning นะคะ รสกะหรี่ค่ะ ไม่ต้องเติมเกลือแล้วนะคะ เพราะว่ามีเกลืออยู่ค่ะ ตักแป้งมะพร้าวออร์แกนิก สองช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันมะพร้าว ทำให้สุกสองด้านค่ะ เวลาทานก็เสิร์ฟพร้อมกับโยเกิร์ตผสมน้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อย และปรุงด้วยกะหรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บุตรชอบประกบและทานกับผักแบบนี้เลยค่ะ ง่ายและอร่อยด้วยค่ะ อารมณ์เหมือนทานเบอร์เกอร์จริงๆเลยนะคะ ไปลองทำดูนะทุกคน ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe Healthy Living by บุตรด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถทัก ไลน์ แอท โยคะ by บุตรเข้าร่วมกลุ่มฟรีกับบุตรได้เลยค่ะ